โอ้โฮ นี่นะครับ FC โอ้ ยายแกไหวไหม ยายแกไหวไหมนะครับ FC นะครับ เออ โอ้โฮ สุดยอดมากนะครับคุณยาย เออ สุดยอด สุดยอดจริง ๆ นะครับคุณยาย
ถ้าผู้เบาผู้สาวหน้าหานบ้านเฮาน้ำลายเก็บเอาที่บ่ทันฮู้จังหวะการฟ้อนครับ
โอ้โฮ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างหลังนะครับ FC นี่นะครับ มันตรงกันหรือเปล่า โอ้ ตรงนะครับ เป๊ปซี่นะครับ ตรงนะครับ
อันนี้แล้ว
โอ้โฮ
รับหน้าที่ต่อจากคุณสมอดิวเกษตรวิสัยครับ
เข้าแถวรถครับแจกเลยครับอ้าวท่านี้ก็แจกเด้
นี่นะครับ FC โอ้โฮ
อ
ไม่ตรงนะครับ
บางทีมันต้องเล่นเกมแจกอย่างเดียว
ข้างหลัง
เอาไปนู่นเลยครับไปนู่นเลย
โอ้เอาตอนนี้เอาของมาแจกเลย
จุดเดียวเลยครับให้วนออกนะ
ไม่ต้องเล่นเกมแล้ว ไม่ต้องเล่นเกมแล้วของมาแจกเลยนะครับโอ้โฮอย่างงี้ก็
เอา บาดแตกบึ้มบึ้มแล้วก็ทั้งที่ยังตะลึงอยู่
มีเท่าไรก็หมดแล้วครับ งานนี้ดูนะครับ
ผัดบอลแจกแจกเป็นห่อน้อยๆเด้อแจกเด้อ
โอ้ขนม
แจกออกเลยเออนี่เป็นห่อน้อยเอาแจกเลยห่อน้อย
โอ้โฮมาดูทางนี้
เอาแจกเลยครับหน้าวนขวาเลยนะครับวนขวาเลยวนต่อทางขวาด้วยแม่เด้อ พอวนมาทางนี้เจ้าสิได้มาฟ้อนน้ำข่อยไหน
นี่นะครับ
ผู้ใดวนมาทางนี้ถือว่ามาฟ้อนน้ำข่อยเด้อ
โอ้โฮ แถวยาวเหยียดเลยนะครับ
ได้ไอ้กดมือกระโดด
นี่นะครับ ตอนนี้ก็
เต้นน้ำกันนี่ล่ะเอ้ยเข้ามาทางนี้
โอ้โฮ FC ครับ โอ้ นะครับ โอ้โฮ อ้าว คุณยายมายังไง โอ้ นี่นะครับ เออ
เต้นกันเต้นกันเต้นกัน
นี่ โอ้โฮ
เต้นกันเฮ้ยเต้นกันเต้นกันเต้นกัน
อ้าว
โอ้ยใจก็จะเป็นพระเอกมาแล้ว
โอ้โฮ โอ้โฮ ยาย นะ
ผู้ใดลงมาแล้วเนี่ยเต้นมันคอยนะเขาไม่อยากเต้นกับวนออกขวาเด้อ
โอ้โฮ โอ้โฮ
ไปทางเดียวแล้วมาอีกแล้วเต้นครับเต้น โอ้ยแน่ลงมาอีกแล้ว
นี่นะครับ FC นะครับ
เต้นวันทางไป
โอ้โฮ
โอ้ยพออยากเต้นวนขวาเด้อออกมาได้เต้นกันครับ นี่นะจ้องพระเอกไงแล้วบัดนี้
นี่นะครับ FC นะ โอ้โฮเป็นยังไง
ออกได้ออกหัวแล้วบัดนี้เนาะ
อา
อ้าวไปเต้นนะครับไปเอ้
โอ้
ยไม่ยากครับพี่น้อง
โอ้โฮ โอ้โฮ นี่คือบรรยากาศนะครับ วันนี้
ยายบอกเต้นเบิดเลย
โอ้โห ของนี่เรามีเป็นลังนะครับ
อยากให้กันหรือเปล่านะครับ
ของมีเป็นลังนะครับ วันนี้ของมีเป็นลัง พูดง่ายๆว่า
สัญญาบอกเรา
ของยังมีเยอะนะครับ นี่นะมีอีกเป็นลังๆนะครับ นี่ดูนะ FC นะ ของยังมีเยอะที่จะแจก เพราะฉะนั้นเด็กๆก็คงไม่กลับง่ายๆนะครับ นี่บริเวณนี้ของก็มีเยอะนะครับ
ใจสแล
ตุ๊ กตาก็ยังมีเยอะ
ก็ได้
โอ้โห นี่ครับบรรยากาศ FC นะครับ โอ้โห โอ้ยาย
พี่น้องเอ้ยพ่อบ้ากับบ้าเราไป
แกฟิตจริงๆนะ FC นะ ยายฟิตจริงๆ
ติดกับยายสองคน
เป็นยังไง
ผู้ใดอยากเป็นเศรษฐีผู้ใดอยากเป็นมหาเศรษฐีมาเต้นน้ำไฟเลย
โอ้โหเป็น
นี่
ดูนะครับ FC นะครับ บรรยากาศวันนี้ โอ้โห
ที่พายกับที่มาแล้วกันเต้นแบบได้นี่
เด็ก เด็กไม่ถอยเลย FC เด็กไม่ถอยเลย
มีรางวัลไงให้เพิ่นว่า ยังคือเก่าอยู่ โอ้ย
โอ้โห แถวก็ต่อเนื่องแถวต่อแบบสลับกันทีเดียวนะครับ
เอาเลยไง เอาเพลงมาลองได้ไหนตัวกันไหนเนาะ คนแค้นกันลองมาได้หาเอ้ย เอาเป็นเลขห้องสามก็ได้ป่ะ
นี่นะครับ FC นะครับ เป็นยังไง โอ้โห
มันเวลา
แจกก็แจกกันนะครับ แจกก็แจกกัน ทางนู้น
มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เล่นเกมก็เล่นกันไปนะครับ
มาคุณแม่ขนมห่อละ5 บาทนั้นมีแต่เดือนละ100 200เป็นมาเต้นนะ
เล่นเกมก็เล่นกันไป แจกของก็แจกกันไปนะโอ้โห
โอ้ยไปเต้นเบิดมือยายเอ้ยบัดว้ายหลานเราก็จะเป็นหูจักไปเนาะ
ฝั่งนู้นก็เป็นโรงทาน FC นะครับ โรงทาน
ตะกร้ามากย้ายไว้ขาใส่คือกันเนาะ
ก็ แจกไปเรื่อยๆ
เอาได้หลายได้อมาลาเด้อ
โอ้โห เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ โอ้โห นะครับ FC นี่ก็ดูบรรยากาศ โอ้สนุกกันทีเดียวนะครับ วันเด็กรวมบวกกันด้วยกับ ผู้ปกครองนะ วันผู้ปกครองด้วยแหละ โอ้ นี่ FC นี่คือบรรยากาศ สนุกสนุกกันนะครับ ตาม วันเด็กแห่งชาติปีนี้นะครับ
เอาพันสามหำไม่เล่พันสามหำ
โอ้โห นี่คือบรรยากาศของ วันนี้นะครับ โอ้โห
เอาขนมถีบแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าถีบเด้อลูกเด้อ มันไม่อยากก็บอก
โอ้โห เป็นยังไงนะครับ โอ้โห โอ้โห มา ไม่ขาดสายนะครับ เด็กวนวนนะครับ มาไม่ขาดสายทีเดียว
เกี่ยวกับลูกทุ่งนะเฮ้ย
เด็กเยอะพอสมควรนะครับ
พอได้โยกับลูกทุ่งนั่น แต่มนแค้นอย่ามาเด้อมนมาเข้าอย่าเอามา
นี่นะโอ้โห นี่นะครับทางนี้
เขาจ้าง400,000เขายังบอกมาเลยเขาบอกว่าต้องเอามา
โอ้ยหาไผ่ มันมา
อ่ะ นี่ FC นะครับ โอ้โห
เด็กคนไหนถ้าอยู่ร่วมงานจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับเรามีรางวัล ใหญ่ให้นะครับนะ อย่าเพิ่งพาลูกหลานกลับนะครับ นะถ้าอิ่มแล้วเหนื่อยแล้วก็นอนเวรก่อนก็ได้นะครับ หามุมสบายๆก็นอนเงียบรอก่อนนะครับ
ก็แจกกันไปนะครับ ตอนนี้
รอให้เขาวางขวดให้เรียบร้อยก่อน โอ้ย ไปดูหน่อยเพลงที่เราเคยร้องอะพี่ให้ มันติดแดงทั้งวันวันนี้แดงทุกวันแดงอย่างเดียววันนี้นะ ใครเปิดสร้างรายได้ก็ไปแก้หลังบ้านเอาแล้วกัน
นี่นะครับ
คุณใดถือโทรศัพท์มาใครอยากถ่ายรูปกับมาถ่ายเด้อ บ่ได้เห็นง่ายๆได้ไปภาพแบบนี้นะ
นี่นะครับบรรยากาศนะโอ้โหมาอีกแถวหนึ่ง
อ๋อเข้ามาอีกแถวหนึ่งแจกอะไรคะ เอาเด็กผู้หญิงล้วนๆครับขวามือผมครับเด็กผู้หญิงล้วนๆครับ เด็กเล็กเด็กใหญ่เด็กโตนะ ฝั่งนี้เลยขวามือครับดูขวามือนะครับ
โอ้โห มาแจกทางนู้นอีกแล้วนะครับโอ้โหเด็กวิ่งกัน <laughs> เด็กวิ่งกันนะครับตอนนี้โอ้โห
ผู้ใดเตรียมถุงปุ๋ยมาทำไมเนาะเมื่อนี้นะฝากไปจักใบเนี่ยเด้อ
เกิดอะไรขึ้น FC นะ
ฟังกันอยากได้คือกันได้โว้ทีมไอศครีมมาเนี่ยผู้ใดที่ไปจะครีมไว้นะ
เขาบอกว่า
จะได้เข้า แตนย่างหลายทีมไอศครีมเลย
อันนี้อะไรเนี่ยนะครับ
ถ่ายรูปอะครับคือส่งคือแต่ใช่ละโทรศัพท์เจ้าอยู่ใส่อะ เอาไปเอามาโทรศัพท์เอามาถ่ายไว้
อ๋อ
เอาไปเป็นที่ระทึก
มันเป็นหมี่สีนะครับ FC นะเป็นเส้นหมี่สีๆนะครับ
ที่ระทึกครับ
นะ
ปีนึงสิได้เห็นผมแต่งไปเนี่ยปีนึงได้ครับ ปีหน้าก็แต่งอีกแน่ๆเลย
ก็ขนออกไปนะครับเส้นหมี่สีนะครับ FC นะ
แม่เด็ก สาวๆเล็กๆบางบาง
อันนี้ก็จะเป็นถุงผ้านะครับ FC ถุงผ้า
ต้องคอยระวัง เพราะชายต่างฟัง ใจมุ่ง